สวัสดีครับพบกับผมแซมตอสามเหลี่ยม วันนี้ผมจะมารีวิวโรงเรือนแคคตัสนะครับที่ได้สั่งมาจาก ช้อปปี้ นะครับผม คือโรงเรือนของผมนะครับ ไม่เพียงพอสำหรับการวางไม้ต่างๆนะครับวางตอต่างๆตอกราฟต่างๆนะครับ ที่ระเบียงห้องนะครับที่ห้องเช่าของผมนะครับอยู่ชั้นหกไม่เพียงพอนะครับผมก็เลยไปค้นหานะครับ ว่ามีโรงเรือนประเภทไหนที่สามารถ ตั้งไว้ในพื้นที่ น้อยนิดสำหรับคนที่อยู่คอนโดได้นะครับอยู่ห้องเช่าได้นะครับผมก็เลยไปเจอร้านร้านหนึ่งใน ช้อปปี้ นะครับ ก็ค้นไปค้นไปหลายๆร้าน ก็ไปเจอหนึ่งร้านนะครับถูกใจมาก ก็เลยสั่งมานะครับวันนี้ก็เลยจะมารีวิวนะครับ ว่า โรงเรือนที่ผมสั่งมานั้นจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับเพราะว่า สินค้านี้นะครับ สินค้าโรงเรือน ได้หมดไปจากสต็อกเขา ก็เลย ต้องรอนะครับระยะเวลาที่สินค้าจะเข้ามานะครับก็ฟรีออเดอร์ไปก่อนนะครับ แต่พอสินค้าเข้ามาแล้วปุ๊บนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับหนึ่งวันเท่านั้นก็คือตอนเย็นเขาส่งสินค้าเข้าระบบ แล้วก็วันรุ่งขึ้นประมาณบ่ายสองนะครับสินค้าก็มาถึงแล้ว รวดเร็วมากๆในการจัดส่งถ้าสินค้ามีนะครับวันนี้เราจะมารีวิวกัน หลังจากที่ผมได้รับสินค้ามาแล้วนะครับว่าสินค้าตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
นี่ก็เป็นสินค้าที่ผมได้รับมานะครับจาก ช้อปปี้ จะเป็น มาในรูปแบบกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ อ่า หลังจากนั้นเราจะมาเปิดดูข้างในกันว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้มีดนะครับ เลาะ กล่อง เทปใสนะครับให้มันขาดออกจากกัน กล่องนี้ค่อนข้างเบานะครับเพราะโครงสร้างไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็จะมาเปิดดูข้างในกันประกอบไปด้วย โครงหลังคา สองชิ้น นี่ก็จะมีเหล็กเสานะครับ แล้วก็ เป็นคาน สำหรับยึดโครงสร้างนะครับ แล้วก็จะมีพลาสติกคลุมโรงเรือน พอออกมาข้างนอกก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็จะมีใบคู่มือ หนึ่งแผ่นนะครับ วิธีการ ติดตั้งโรงเรือนนี้ ก็จะเป็น โครงนะครับ หลังคาโครงโครงสร้างพลาสติกพวกนี้ก็จะมีสิบโครงนะครับ สิบก้าง เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็จะมีตะแกรง สำหรับวางไม้ของเราวางตอของเรานะครับสาม ตะแกรงแล้วก็มีเคเบิลไทสีดำนะครับ แล้วก็มีถุงเสา ก็จะมีเสาทั้งหมด สิบสี่ เสานะครับ เป็นเสาชิ้นเล็กๆแล้วก็มีคาน สำหรับประกอบโครง คานก็จะมีทั้งหมด สิบสอง คานนะครับ พอประกอบกันเสร็จก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ เอาพลาสติกคลุม ก็จะมีชั้นวางเป็นแบบนี้นะครับ มีที่ซิปเปิดปิดเก็บได้นะครับผม หลังจากประกอบกันเสร็จแล้วนะครับ เราประกอบกันที่ระเบียงห้องนะครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ได้ย้ายไม้ต่างๆ ตอกราฟต่างๆนะครับ เข้ามาสู่โรงเรือนแห่งนี้นะครับ เป็นที่เรียบร้อย ข้างบนก็ได้ติดตั้งสแลนนะครับ พรางแสงเพิ่มเติมนะครับ ใส่ไว้ข้างใน นี่นะครับ ก็สามารถม้วนที่เปิดข้างหน้าพันเก็บไว้ได้นะครับ ก็ทำให้ดูเรียบร้อยเพิ่มขึ้นมากเยอะๆเลยนะครับ เมื่อก่อนเราไว้ในห้องนะครับ ก็ได้ย้ายไม้เหล่านี้ออกมาจากห้อง มาไว้ที่ระเบียงเป็นที่เรียบร้อย ก็ได้เสริม ขวดน้ำแล้วก็กระถางไม้ต่างๆ เพื่อเพิ่มน้ำหนักให้กับโรงเรือน แล้วก็ได้ตัด พลาสติกด้านหลังเพื่อระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็จะมีรูปร่างลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ถือว่าโรงเรือนนี้นะครับ สวยงามใช้ได้กันเลยทีเดียว หลังจากเช็คราคา สั่งซื้อมา รวมราคานะครับ มันจะมี สาม ชั้นและ สี่ ชั้น ผมเลือกมาทั้งหมด สี่ ชั้นนะครับ ก็จะเลือกแบบที่สูงที่สุด ใส่ได้เยอะที่สุดนะครับ ราคาใน ช้อปปี้ เขาก็จะบอกว่า ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ทำการสั่งซื้อไปรวมส่งทั้งหมดนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็ถือว่า ราคาก็จับต้องกันได้ ถ้าเปรียบเทียบกับความสะดวก เราไม่ต้องสร้างโรงเรือนเอง อันนี้เป็นโรงเรือนแบบสำเร็จรูป สำหรับคนที่ชอบความสะดวกสบายสวยงามก็สามารถ สั่งซื้อกันได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อร้านให้สำหรับใครที่อยากจะค้นหานะครับ ก็ไปช้อปปิ้งกันได้เลย อ่ะเอาเป็นว่าโรงเรือนนี้ถูกใจผมมากๆนะครับ แนะนำบอกต่อกันได้เลยอ่าโอเคนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ผมแซมตอสามเหลี่ยมนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ กดติดตามกันไว้ ถ้าอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับตออะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับแคคตัสหรือตออะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วคุณจะได้พบกับคลิปใหม่ที่ผมจะทำในครั้งถัดไปนะครับ ใครที่สงสัยอะไรก็สอบถามกันเข้ามาไม่ต้องเกรงใจกัน วันนี้ผมแซมตอสามเหลี่ยมนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ